Rolls-Royce ครับเขาได้เปิดตัวเครื่องยนต์เทอร์โบรุ่นใหม่ครับที่ขับเคลื่อนการบินด้วยพลังงานไฟฟ้าแบบไฮบริดครับผมโดยเครื่องยนต์นี้ครับเป็นเครื่องยนต์กังหันก๊าซขนาดเล็กรุ่นใหม่ครับพัฒนาขึ้นมาครับเพื่อให้มันสามารถที่จะบินด้วยพลังงานไฟฟ้าแบบไฮบริดโดยเฉพาะนะครับแล้วก็จะเริ่มการทดสอบในเร็วๆนี้ครับผมเครื่องยนต์นี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งครับของระบบ Turbo Generator ครับผมสิ่งที่เป็นสาเหตุนะครับก็คือ Rolls-Royce เนี่ยต้องการที่จะรองรับตลาด Advanced Air Mobility ครับผมแล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยีเกี่ยวกับพาหนะ EV ที่บินขึ้นลงได้ในแนวดิ่งหรือว่า eVTOL นั่นเองซึ่งตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสเป็นที่นิยมมากเลยนะครับโดยเป้าหมายครับก็คือต้องการจะทำให้มันเนี่ยขยายขอบเขตการให้บริการในเขตเมืองครับแล้วก็ทำให้เกิดยานพาหนะโดยสารแบบสาธารณะนะครับซึ่งก็จะรองรับผู้โดยสารได้อยู่ที่ประมาณ 19 ที่นั่งครับผมทีนี้ระบบ Turbo Generator นี่ครับมันจะเข้ามาช่วยส่งเสริมในกลุ่มเครื่องยนต์ไฟฟ้าของทาง Rolls-Royce ครับมันจะทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานในรูปแบบ on board ครับผมปรับระดับพลังงานได้ตั้งแต่ 500 กิโลวัตต์ไปจนถึง 1,200 กิโลวัตต์ครับก็ทำให้สามารถที่จะขยายขอบเขตประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงให้มันยั่งยืนมากขึ้นครับไปจนกว่าเราจะมีเครื่องยนต์แบบไฮโดรเจนที่สามารถใช้ได้อย่างเป็นกิจลักษณะแล้วก็เป็นเชิงพาณิชย์อย่างแท้จริงนะครับสิ่งนี้ครับจะเป็นการยกระดับการบินของอากาศยานให้สามารถที่จะบินได้ไกลขึ้นมากกว่าเครื่องยนต์พลังงานแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในปัจจุบันตอนนี้ครับทีนี้ หลังจากการทดสอบเจ้าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับที่มันขับเคลื่อนด้วยระบบ Turbo Generator เนี่ยสิ่งนี้ครับมันถือเป็นก้าวสำคัญของ Rolls-Royce ครับที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถจะขยายขอบเขตนะครับเส้นทางการบินได้กว้างขวางมากขึ้นบินได้ระยะทางไกลขึ้นครับแล้วก็น่าจะรองรับผู้โดยสารได้มากขึ้นและสิ่งสำคัญก็คือการปล่อยมลพิษนั่นเองครับที่มันจะต้องลดลงครับและถ้ามันสามารถที่จะทำแล้วเกิดผลในเชิงพาณิชย์ได้เนี่ย Rolls-Royce เนี่ยจะก้าวขึ้นเป็นผู้นำในด้านของระบบไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าแบบไฮบริดแล้วก็การขับเคลื่อนอากาศยานขั้นสูงหรือว่า Advanced Air Mobility ที่ผมได้กล่าวถึงในขั้นต้นนั่นเองครับ ทีนี้การพัฒนาระบบ Turbo Generator นี้เนี่ยมันเป็นการรวมเอาความสามารถทางด้านพลังงานไฟฟ้าแล้วก็กังหันก๊าซเอาไว้ด้วยกันครับผมซึ่งเครื่องยนต์แบบใหม่นี้เนี่ยมันจะใช้เทคโนโลยีล่าสุดครับที่มันมีการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นนะครับของเครื่องยนต์พลังงานกังหันก๊าซที่มีขนาดเล็กทำให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับผมนอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถใช้ได้ทั้งระบบแบบไฮบริดแบบอนุกรมและไฮบริดแบบคู่ขนานครับมันก็เลยเหมาะกับการชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็จ่ายพลังงานให้แก่เครื่องยนต์พลังงานไฟฟ้าได้โดยตรงและทำให้เครื่องบินเนี่ยสามารถที่จะสลับแหล่งพลังงานระหว่างการบินได้ด้วยนะครับโดยการวิจัยการพัฒนาเทคโนโลยีนี้เนี่ยส่วนหนึ่งครับก็ได้รับเงินสนับสนุนจากกระทรวงเศรษฐกิจและปฏิบัติการทางสภาพภูมิอากาศของสหพันธ์ประเทศเยอรมนีครับผม และเครื่องยนต์รุ่นใหม่ตัวนี้ครับ มันก็กำลังจะถูกเอาไปทดสอบกับเชื้อเพลิงการบินยั่งยืนครับ SAF หรือว่า Sustainable Aviation Fuel ครับผม การทดสอบจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วครับ แล้วก็จะถูกส่งไปยังศูนย์ทดสอบของ Rolls-Royce ครับที่อยู่ในเมืองดาเลวิสครับผมเพื่อที่จะยืนยันเรื่องของคุณสมบัติทางเทคนิคของเครื่องยนต์ให้ครบสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยที่สุดครับ